เปิดหลักฐานล่าสุดคดีแตงโมมอบให้พิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์คาด ยี่สิบ วันรู้ผล อัปเดตล่าสุดคดีแตงโมวันที่ สิบสี่ มิถุนายนทางกมธ.สิทธิมนุษยชนนายสมชายแสวงการและหมอพรทิพย์พร้อมด้วยพันตำรวจโทพเยาว์ทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ส่งมอบพยานหลักฐานให้กับพันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์โดยทางผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้รับมอบหลักฐานผ้าคาดเอวสีขาวที่พบคราบเลือดของมนุษย์แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของแตงโมหรือไม่ไว้ตรวจสอบคาดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันจะรู้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้านนายสมชายแสวงการเปิดเผยว่าหลักฐานชิ้นนี้ถูกส่งมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาและเคยส่งมอบให้กับตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนแต่ตำรวจบอกว่าปิดสำนวนไปแล้วจึงไม่รับเอกสารนี้นอกจากนี้ยังส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้กับอัยการนนทบุรีแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมาซึ่งคณะกรรมาธิการตรวจสอบและพบว่าผ้าสีขาวมีคราบเลือดยืนยันแล้วว่าเป็นคราบเลือดของมนุษย์แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคราบเลือดของแตงโมหรือไม่ด้านหมอพรทิพย์พูดล่าสุดเคยให้คำแนะนำกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในเรื่องนี้ไปแล้วหากรอยแผลที่พบบนขาขวาของแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือคราบเลือดย่อมติดอยู่บนเสื้อผ้าของแตงโมซึ่งกระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์จะต้องยืนยันข้อเท็จจริงนี้ให้ได้ทั้งนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าหลักฐานที่ได้รับจะนำเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการการตรวจ ดี เอ็น เอ รวมถึงการตรวจสอบวัตถุแปลกปลอมอื่นๆเช่นเส้นผมใบไม้หรือคราบต่างๆที่พบด้วยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์และคาดจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันจึงจะทราบผลขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ